อ่าวรูปตัวยู แม่น้ำตาปี และสายน้ำกว่า สิบหก สายรอบอ่าวบ้านดอน สัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติ มีระบบนิเวศชายฝั่งที่สมบูรณ์มาก และมีป่าชายเลนงอกเพิ่มขึ้นทุกปี น้ำไหลมารวมกันที่ปากน้ำ จะก่อให้เกิดตะกอนอินทรีย์วัตถุ และแร่ธาตุจำนวนมาก โดยเฉพาะแพลงก์ตอน ซึ่งเป็นอาหารหลักชั้นดีของสัตว์ต่างๆในระบบนิเวศ ทั้งกุ้ง หอย ปู ปลา ทำให้สัตว์เหล่านี้มีความอุดมสมบูรณ์และมีรสชาติที่โดดเด่นกว่าที่อื่นๆ อุตสาหกรรมการเกษตรเป็นอีกหนึ่งอาชีพหลักของชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรและประเทศได้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นประมงชายฝั่งทั้งเรือประมงและการวางอวน กระชังปลา ฟาร์มหอย และที่สำคัญธุรกิจฟาร์มกุ้งที่สร้างรายได้อย่างมหาศาล ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าฟาร์มกุ้งส่วนใหญ่ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีตั้งอยู่บริเวณรอบอ่าวบ้านดอน ซึ่งน้ำจากธรรมชาติเหล่านี้เป็นหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ทำให้เลี้ยงกุ้งได้อย่างยั่งยืน น้ำจากทะเลสู่ป่าชายเลน ปากอ่าว และคลองหลากสาย เมื่อเข้าสู่ระบบฟาร์มกุ้ง จะมีกระบวนการจัดการน้ำภายในฟาร์มก่อนนำไปใช้ในการเลี้ยงจริง เพื่อให้ได้น้ำที่มีความเหมาะสมมากที่สุดสำหรับการเลี้ยงกุ้ง
สืบเนื่องจากในช่วงระยะก่อนหน้านี้ปัญหาเรื่องการเลี้ยงกุ้งยากปัญหาโรคระบาดคือปัญหาหลักในการเลี้ยงกุ้งทำให้ต้นทุนสูงชมรมผู้เลี้ยงกุ้งสุราษฎร์ธานีจึงได้ ริเริ่มทำโครงการฟาร์มกุ้งที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับเพื่อจัดให้มีระบบการจัดการน้ำหรือป้องกันโรคระบบโครงการฟาร์มเลี้ยงกุ้งที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยเรามีระบบเป็นมาตรฐานสามระดับด้วยกันคือระบบที่หนึ่ง หนึ่งดาวระบบที่สองที่สองดาวระบบที่สาม สามดาวนะครับระบบหนึ่งดาวเนี่ยเราก็ในกระบวนการจัดการน้ำคือเราจะต้องมีการมีบ่อพักเก็บตะกอนเลนแล้วก็ทำการบำบัดให้น้ำเนี่ย ได้ค่ามาตรฐานตามที่กำหนดจึงจะปล่อยออกสู่แหล่งน้ำได้แล้วก็ต้องมีระบบในการควบคุมถ้ามีบ่อไหนที่เกิดโรคเราต้องมีการฆ่าเชื้อก่อนที่จะปล่อยน้ำออกสู่แหล่งน้ำก็คือการควบคุมไม่ให้เชื้อโรคออกไประบาดข้างนอกมาตรฐานดาวที่สองแต่ที่เพิ่มขึ้นก็คือรูปแบบในการถ่ายน้ำหรือการจับกุ้งเราต้องมีบ่อพักนะครับเพื่อบำบัดก่อนปล่อยคือจะไม่ปล่อยน้ำตรงออกไปข้างนอกระบบดาวที่สามคือจะเป็นระบบไม่ถ่ายน้ำออกนอกเลยก็ต้องมีบ่อเก็บตะกอนบ่อบำบัดแล้วก็น้ำทุกทั้งหมดเนี่ยจะหมุนเวียนอยู่ภายในเป็นระบบรีไซเคิลเต็มรูปแบบ
หลังจากการจับกุ้งจะผ่านกระบวนการรีไซเคิลน้ำที่ดีของฟาร์ม ทำให้น้ำที่ปล่อยออกสู่ธรรมชาตินั้น มีคุณภาพและตะกอนสารอินทรีย์ที่เหมาะสม เป็นมิตรต่อสัตว์น้ำในระบบนิเวศ ถือเป็นระบบที่เกื้อกูลกันระหว่างธุรกิจฟาร์มกุ้ง และการประมงชายฝั่งของชาวบ้านอย่างยั่งยืน ระบบการจัดการน้ำที่ดีของฟาร์มกุ้งเหล่านี้ ส่งผลให้คุณภาพแหล่งน้ำในชุมชนดีขึ้น ปลอดภัยกับระบบนิเวศในธรรมชาติ โรคระบาดของกุ้งลดลงอย่างเห็นได้ชัด และผลผลิตกุ้งของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
เราจะมีการตรวจวัดน้ำในแหล่งน้ำทุกๆแหล่งน้ำทั่วจังหวัดสุราษฎร์พบได้ว่าเชื้อโรคในแหล่งน้ำเนี่ยจะลดลงไม่ไม่เพิ่มไม่ขยายเพิ่มเหมือนสมัยก่อนฉะนั้นลดลงเพราะฉะนั้นระบบการเลี้ยงของในฟาร์มเราก็จะประสบความสำเร็จมากขึ้น
สถานการณ์โดยรวมของพื้นที่เขตเลี้ยงกุ้งจังหวัดสุราษฎร์ธานี การผลิตในภาพรวมถือว่ามีผลผลิตที่ดี เพราะเรามีการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมมาอย่างต่อเนื่อง ผลผลิตที่ได้อยู่ประมาณ ห้าหมื่น ตันต่อปี คิดเป็นสัดส่วนโดยประมาณ สิบห้าถึงสิบหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นพื้นที่แหล่งผลิตใหญ่ที่สุดในประเทศ การควบคุมระบบฟาร์มกุ้งที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ส่งผลให้ได้ผลผลิตกุ้งที่มีคุณภาพ สามารถส่งออกได้ในทุกมาตรฐานโลก ไม่ว่าจะเป็นประเทศสหรัฐอเมริกา จีน ญี่ปุ่น ยุโรป และประเทศอื่นๆ นอกจากนี้ชมรมผู้เลี้ยงกุ้งสุราษฎร์ธานียังได้มีการกระตุ้นการบริโภคการกินกุ้งภายในประเทศ ผ่านกิจกรรมการวิ่งกินกุ้ง โดยมีการนำกุ้งจากการผลิตภายในจังหวัด มาให้คนที่เข้าร่วมกิจกรรมได้ทานกุ้งสด สะอาด รสชาติอร่อย และมีคุณภาพของจังหวัดสุราษฎร์ธานี
สิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้นเนี่ยทำให้ระบบการเลี้ยงที่มันเคลียร์ขึ้นนะฮะทำให้เรารู้สึกว่าการดำเนินสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมาเนี่ยเราทำได้ถูกทางนะครับการที่จะให้สิ่งแวดล้อมเลี้ยงกุ้งได้ง่ายเนี่ยเราต้องมุ่งเน้นเป็นสิ่งสำคัญว่า เราจะทำเช่นไรให้สิ่งแวดล้อมมันยั่งยืนมากขึ้นแล้วก็จะเกิดประโยชน์ได้อย่างดียิ่งครับ
สิ่งแวดล้อมดี เลี้ยงกุ้งได้อย่างยั่งยืน โดยชมรมผู้เลี้ยงกุ้งสุราษฎร์ธานี และสมาคมผู้เลี้ยงกุ้งทะเลไทย